สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Rising-Top นะครับ ก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์ของน้องโซตอนนะครับ ให้กับทุกคนที่เริ่มสะสมน้องเนี่ยให้เข้าใจกันนะครับว่าน้องมีกี่คอลเลกชันนะครับ แล้วก็ที่มา concept art แล้วก็ดีไซเนอร์เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ข้อมูลนี้ผมอัปเดตณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ฟอนต์ที่ใช้ใน Presentation นี้นะครับ เป็นฟอนต์ที่ ไม่ได้แสวงหากำไรหรือโฆษณาเพื่อเข้าสู่ร้านค้าอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็น personal use นะครับ ผลงานที่ปรากฏทั้งหมดนะครับ ก็เป็น intellectual property ของศิลปินต้นฉบับทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมทิ้งไว้ให้เป็นลิงก์อยู่ตรงด้านหน้าของทุกคนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ไม่อนุญาตให้นำข้อมูลแล้วก็รูปภาพนะครับ ไปดัดแปลงแก้ไขจาก Presentation นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอรูปอะไรของตัวเองก็หรือว่าที่มันอยู่ตามอินเทอร์เน็ตจะเอาไปใช้เพื่อถามหาถามอะไรกัน อันนี้ก็ไม่ติดอะไรนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ก็ทำความรู้จักกับศิลปินหรือคุณโซตอนก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ต้องบอกงี้ครับว่าโซตอนเนี่ยก่อตั้งแบรนด์เมื่อเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เออ สองพันสิบสอง นะครับ โดยโดยเอ่อ main character หรือว่าตัวเอกของงานนะครับ ก็ต้องอ่านเป็นภาษาจีนจะอ่านว่าจั่วต้าหวังนะครับ หรือคนจีนมักจะเรียกว่าอาจั่วนะครับ โดยศิลปินเนี่ยออกแบบให้น้องนะครับ มีตาเหมือนเมล็ดถั่วนะครับ แล้วก็ปากเนี่ยจะอ้ากว้างเห็นลิ้นกับฟันนะครับ มีทรงผมเป็น เปียหวานห้อยอยู่สองข้างน่ารักนะครับ น้องเนี่ยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้าน Apple นะครับ หรือ Apple Village นะครับ พร้อมกับเพื่อนๆ สิงสาราสัตว์มากมาย นะครับ เราจะเห็นได้ทั้งหมี กระต่ายกบ เพนกวินนะครับ น้องชอบแต่งตัวแล้วก็หากิจกรรมสนุกๆทำกับเพื่อนๆตลอดเวลา ตัว แซด แซด ที่เราเห็นในคำว่าโซตอนเนี่ยสื่อถึงความง่วงเหงาหานอนนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่อยู่ในโลกของความฝัน ส่วน O ในโซตอนนะครับ เป็นปากของน้องนะครับที่อ้ากว้างตลอดเวลา เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเจ้าหนูจำไม่นะครับ สงสัยไปทุกเรื่องเลย ส่วนคำว่าตอนนะครับ คำนี้เป็นศัพท์มาจากภาษาอังกฤษโบราณนะครับ แปลว่าเมืองเล็กๆ เรามักจะได้ยินลงท้าย เช่น เซาท์แฮมป์ตัน ไบรตัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นโซตันหรือโซตอนเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพสะท้อนสถานที่ที่เป็นความฝันอันบริสุทธิ์ แล้วก็มีความเป็นเด็กน้อยตลอดเวลานั่นเอง ฉะนั้นแก่นหลักของ concept design นะครับ ของศิลปินโซตอน ก็จะเป็นเรื่องของความฝันแล้วก็เด็กน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็อยากจะให้ทุกคนทำความรู้จักกับคำว่า Blind Box ก่อน วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังแค่เฉพาะที่ส่วน เอ่อ ส่วนที่เป็น Art Toy อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเท้าความว่าวัฒนธรรม Blind Box หรือว่ากล่องสุ่มเนี่ย เป็นรูปแบบการซื้อของเล่นนะครับ ที่แพร่หลายนะครับ มาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนริเริ่มวัฒนธรรมการสุ่ม อ่า เขาจะเรียกกันติดปากว่ากาชานะครับ หรือว่ากาชาปองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะไข่กลมๆนะครับ เราจะเห็นได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าต่างๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็จะมีหยอดเนอะสองร้อย สามร้อย บาท แล้วก็หมุนนะครับ แล้วน้องก็จะสุ่มออกมา เป็นตัวอะไรก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับ ต่อมามูลค่าของ Blind Box เนี่ย มันก็สูงขึ้นเพราะอะไรครับ สมัยก่อนเนี่ยศิลปินที่เขาดังอยู่ในแวดวงของเขาเนี่ย การผลิตงานชิ้นหนึ่งนะครับ มันต้องใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การจัดจำหน่าย การหาช่องทางการขาย การทำการตลาดนะครับ ทีนี้เนี่ยศิลปินเนี่ยที่เขามีแฟนคลับในกลุ่มเฉพาะของเขานะครับ ศิลปินก็จะทำสินค้าออกมาเป็นสินค้าลักษณะ handmade หรือว่าสินค้าทำมือ ซึ่งจะทำให้ราคาต่อหน่วยหรือต่อตัวของน้องเนี่ยค่อนข้างสูงในทีเดียวนะครับ อาจจะขั้นต่ำอาจจะเริ่มต้นที่ สามถึงสี่พัน หรือแม้กระทั่งไปที่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อมีบริษัทที่ทำเอ่อ art toy ที่เป็นลักษณะ blind box ออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการผลิตจำนวนมากนะครับ หรือว่าเรามักชอบเรียกกันว่า mass production การทำ mass production เนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยรับภาระการผลิตนะครับจัดจำหน่ายแล้วก็ช่องทางการทำการตลาดเนี่ยให้กับศิลปินทั้งหมด เพราะฉะนั้นศิลปินเวลามาเป็น partner กับบริษัทเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น Finding Unicorn หรือว่า Pop Mart ก็จะทำให้ศิลปินเนี่ยเขาลดต้นทุนในการผลิตลงไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อกล่องสุ่มเนี่ยเราจะพบเห็นได้ว่ามันมีราคาหลักร้อยนะครับขึ้นไปจนถึงหลักพันนิดๆสำหรับบางคอลเลกชันที่หายากเท่านั้น ทีนี้นะครับกฎของ Blind Box เนี่ยมันจะง่ายแล้วก็ตรงตัวมากเลยครับ ก็คือคุณจะไม่มีทางรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องนั้น จนกระทั่งคุณเปิดออกมานะครับ ยกเว้นนะครับการที่คุณขอให้ร้านเขย่าหรือว่าไปชั่งน้ำหนัก ซึ่งอันนี้มันขึ้นขึ้นอยู่กับมารยาทในการเล่นของเราเลยนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าศึกษาให้ดีก่อนแล้วกันว่าร้านไหนเขาทำยังไงกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับเอ่อ Finding Unicorn หรือว่าบางค่ายเนี่ยเขาทำ Blind Box มาเนี่ยมันมีลักษณะการเรียงเลขมาตั้งแต่แรกเลย ซึ่งถ้าใครไปดูคลิปวิดีโอเนี่ยสามารถล็อกเป้าได้เลยว่าน้องที่ตัวเองอยากได้เนี่ยอยู่กล่องไหน เพราะฉะนั้นร้านค้าบางร้านนะครับก็จะมีการสลับกล่องก่อนนำมาเล่นกันเสมอนะครับ ความสนุกของกล่องสุ่มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าการตามล่าหาตัวที่เราอยากได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในกล่องสุ่มเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า small หรือ big hidden ซึ่งเรามักจะเรียกกันว่าคำว่า secret กับ super secret นะครับ ซึ่งอัตราส่วนในการในการออกเนี่ยผมใช้คำว่าความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นของการออก secret เนี่ยก็คือ หนึ่ง ตัวในทุกๆ หนึ่งร้อย กว่าสุ่มนะครับ แล้วแต่นะครับอาจจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบหก หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ แต่ทาง collection เนี่ยจะออกมานะครับ ส่วน Super Secret หรือว่าตัวที่หายากเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะมีอัตราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ เอ่อมูลค่าของตัว Secret แล้วก็ Super Secret เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสูงกว่าอื่นๆ เวลาเอามาซื้อขายกันในตลาดรองนะครับ ตลาดรองหมายความว่าก็ซื้อขายมือสองกันเนี่ยแล้วนะครับ เหมือนว่าเราไม่ได้เก็บน้องคนนี้แต่ว่าเผอิญเราโชคดี เราได้น้อง Super Secret มาแล้วเราอยากจะส่งต่อให้กับนักสะสม ทีนี้นะครับสำหรับงานค่าย Finding Unicorn เนี่ยเขามี unique card นะครับหรือว่าการ์ดพิเศษที่เป็น unique นะครับซึ่งสามารถเอาไปสะสมแลกของรางวัลได้นะครับอย่างในตัวอย่างเนี้ย ถ้าคุณสามารถ เก็บสะสมเอ่อการ์ดพิเศษของน้องโซตอนนะครับครบ สิบสอง ใบเนี่ยก็จะมีโอกาสเอาไปแลกน้องคนนี้ที่มีขนาดใหญ่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเรามักจะเรียกติดปากกันว่าใหญ่ประมาณ สองร้อย เท่านะครับเออสองเท่านะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับของเส้นทางของการเดินทางของโซตอนนะครับเรามาเริ่มกันที่คอลเลกชันแรกเลยนะครับ แน่นอนครับว่าเปิดตัวมาโซตอนก็จะต้องพาทุกคนมารู้จักกับเมืองของเขานะครับเมืองของน้องเขาก็คือ Apple Village นั่นเองนะครับคอลเลกชันนี้หายากมากนะครับก็เป็นคอลเลกชันที่เก่าแล้วนะครับแล้วก็ที่คนมักจะไม่ค่อยกล้าเล่นกันก็เพราะว่า Secret กับ Super Secret เนี่ยจะเป็นเพื่อนของน้องนะครับอ่าเป็นน้องหมีกับน้องกระต่ายที่อยู่ในรถกับอยู่ในบ้าน Apple นะครับแต่ว่าตัวตึงเนี่ยก็จะมีอยู่หลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องโซตอนหรืออาจัวเองเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดหกคนนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นน้องๆเพื่อนโซตอนหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่หาซื้อตัวแยกนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นน้องกระต่ายน้องหมีน้องเสื้อกันฝนพวกนี้ได้เนี่ยอาจจะเจอราคาขายแยกที่ค่อนข้างแพงสักนิดนะครับส่วนร้านค้าไหนที่อยากจะลองเอาคอลเลกชันนี้มาเล่นนะครับก็สามารถโปรโมทกันได้นะครับเพราะว่าจะเป็นคอลเลกชันที่หายากมากแล้ว อันคอลเลกชันนี้นะครับก็จะเป็นคอลเลกชันในตำนานนะครับออกมาช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจากนั้นนะครับคอลเลกชันต่อมา ติดติดกันนะครับก็จะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Zoton Mall นะครับ Zoton Mall เนี่ยจะมีตัวตึงก็คือตัวที่เป็น Super Secret ตัวนี้นะครับเอ่อตัวนี้จะเป็นน้องหมีที่ชื่อว่า Wearing Headgear น้องเป็นแมสคอตนะครับตัวแมสคอตเนี่ยมันสามารถที่จะถอดหัวออกมาได้นะครับตัวนี้มันก็เลยมีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับเราจะเห็นมัมหมีโซตอนหลายๆท่านนะครับตามหาตัวนี้กันอยู่คอลเลกชันนี้ก็เช่นกันนะครับราคาต่อจุ่มก็จะแพงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับถ้าร้านค้าไหนนำคอลเลกชันนี้เข้ามาแบ่งปันกันได้นะครับก็รีบไปหาซื้อกันนะครับเพราะว่าก็หายากพอสมควร ส่วนคอลเลกชันถัดไปนะครับ ออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับคอลเลกชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับสามคอลเลกชันที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นคอลเลกชันที่น่าเล่นหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นเก่าแก่เลยเนาะรุ่นตั้งแต่เปิดตัว Secret กับ Super Secret เนี่ยโหดมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นน้องแมวกวักในตำนานนะครับสถิติค่าตัวสูงสุดตลอดกาลนะครับประมาณ สามพัน บาทขึ้นไป สำหรับคอลเลกชันนี้ก็แนะนำให้เก็บเออคอลเลกชันนี้ชื่อ Zoton Diary นะครับ ก็น่าจะมีการปวดหัวกันนิดหน่อยเพราะว่ามันมันจะมีน้องนมตาหมีเนี่ยอยู่สอง สองตัวเลยนะครับซึ่งเหมือนกันเป๊ะนะครับเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวนะครับก็ไปลุ้นกันส่วน Secret กับ Super Secret ก็อย่างที่บอกครับเป็นน้องแมวกวักกับน้องยูนิคอร์นนะครับผมคอลเลกชันนี้ก็หา ซื้อยากพอสมควรนะครับ ถ้าใครสามารถจับจองหาซื้อหาสอยกันได้แยกตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็แนะนำให้เก็บนะครับผม อ่ะทีนี้เนี่ยลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็นคอลเลกชันที่ในปัจจุบันนะครับ ยังหาซื้อแยกตัวแล้วก็หาซื้อสุ่มได้อยู่นะครับ ไม่ได้ยากมากนัก เริ่มต้นด้วยคอลเลกชันแรกก่อนก็คือ Ranch Journey ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนไทยเนี่ยจะติดเรียกคอลเลกชันนี้ว่าคอลเลกชันโซตอนฟาร์มนะครับหรือว่าคอลเลกชันฟาร์มนะครับและทุกคนก็จะอยากได้น้องวัวทั้งน้องวัวยืนแล้วก็น้องวัวนั่งรวมไปถึงน้อง Shepherd ที่เป็นน้องเลี้ยงแกะตัวนี้ด้วยนะครับ Super Secret กับ Secret ก็ตึงเหมือนกันนะครับ Super Secret จะเป็นน้องนั่งรถหมูแล้วก็น้องมาโยกนะครับผมซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยเห็นคนไหนมีครอบครองเลย ซึ่งเข้าใจว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับโอเค คอเนี้ยน่าเล่นมากนะครับ เพราะว่าเพื่อนน้อยนะครับ เพื่อนน้องมีแค่สอง สองอัตราเท่านั้นที่คุณจะโดนนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ได้คน ยังไงก็ได้อาจัวนะครับสำหรับคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่น่าเล่นอีกคอลเลกชันหนึ่ง ต่อมานะครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลกันนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็จะเป็น อุ้ยขอโทษครับ ก็จะเป็นคอลเลกชันเอ่อคริสต์มาสโซตอนนะครับ Christmas Dream for You นะครับเอ่อสำหรับคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันคริสต์มาสแรกของน้องนะครับ ตัวตัว Secret เนี่ยมีตัวเดียวนะครับ น้องมีทั้งหมด หก กล่องด้วยกันนะครับ ก็ทุกตัวเป็นอาจัวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคอลเลกชันนี้ก็น่าเล่นเช่นกัน เพราะว่าจะออกมาในแนวธีมคริสต์มาสซึ่งเป็นคอลเลกชันแรกและคอลเลกชันเดียวของโซตอนนะครับที่ออกมาแล้วเป็นคอลเลกชันคริสต์มาสณขณะนั้นณขณะนี้นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มี หก กล่องนะครับ อย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดว่าหาซื้อหาซื้อแยกตัวหรือหาซื้อแบบกล่องสุ่มกันได้เนี่ยก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ สำหรับตัว Secret นะครับ ก็สังเกตนะครับ น้องก็จะส่วนใหญ่ Secret กับ Super Secret โซตอนน่ะน้องจะขี่อะไรสักอย่างอยู่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยน้องก็ขี่ตุ๊กตาหิมะนะครับ ปั่นดีนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับ โอเค คอลเลกชันต่อมานะครับ ปลายปีเป็นคอลเลกชันทิ้งท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ คอลเลกชันนี้ชื่อว่า Zoton Who is Little Witch นะครับธีมส่งท้ายปีเก่าเนอะก็เป็นลักษณะของแม่มดเนอะเพราะว่าชื่อก็บอกว่า Who is Little Witch แต่ว่าพอเราดูตัวละครเนี่ยมีทั้งนักบินอวกาศนะครับมีทั้งนักเบสบอลนะครับก็จะงงๆนิดนึงนะครับว่าว่าแล้วไหน Witch อยู่ไหนนะครับก็แน่นอนครับ Witch ก็จะเป็น Super Secret นะครับตัวที่ขี่รถอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วน ตัวอื่นเนี่ยก็คอลเลกชันนี้น่าเล่นเพราะว่าน้องน้อยนะครับเพื่อนน้อยมีน้องหมีกับน้องกระต่าย ซึ่งซึ่งน่ารักทั้งคู่นะครับแล้วก็คอลเลกชันนี้ไม่ว่าคุณจะจุ่มอะไรไปเนี่ยคุณจะเจอน้องผีนะครับเนี่ยผีเล็กผีน้อยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นธีม ธีมน้องผีเต็มไปหมดเลยนะครับคอลเลกชันนี้ก็น่าเล่นนะครับแล้วก็ยังหาซื้อได้ในราคาที่สมเหตุสมผลอยู่นั่นเองนะครับโอเคครับเรามาพักหายใจหายคอกันสักนิดด้วยการออกคอลเลกชันของ Finding Unicorn All Star Collection แรก Color with Us นะครับคอลเลกชันนี้น้องโซตอนนะครับมีโอกาสได้ไปเดินพรมแดงกับเขาด้วยนะครับในคอลเลกชัน All Star ของค่าย Finding Unicorn น้องมีตัวอ่า Sweetie Lime นะครับกับเอ่อ Rosie Serenity นะครับ สีเขียวและสีชมพูนะครับ ก็ เอ่อผมแนะนำนะครับว่าอย่าไปซื้อแบบเป็นกล่องที่ยังไม่เปิด เพราะว่าราคาต่อกล่องจะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าถนนทุกสายเนี่ยมุ่งไปสู่ชินวูบ๊อบและลิโคนะครับ การที่จะไปแข่งกับมัมหมีสามเจ้าเนี้ยโซตอนสู้ไม่ได้นะครับ แนะนำให้ซื้อแยกดีกว่านะครับ ราคาเนี่ยมันมีตั้งแต่ แปดร้อย ขึ้นไปเลยนะครับ โหดทีเดียว แต่พอมาซื้อตัวแยกมันอาจจะลดลงมาเหลือแค่ ห้าร้อย หกร้อย เท่านั้นนะครับผม เอาละครับ ขึ้นต้นศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ตอนนี้กำลังฮิตเลย คนกำลังตามหานะครับ ก็คือโซตอนยัมมี่นั่นเองนะครับ คนมักจะเรียกว่าคอลเลกชันอาหารนะครับ คอลเลกชันนี้ก็น่าเล่นครับ เพราะว่าน้องน่ารักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องข้าวปั้น น้องเทมปุระนะครับ แม้กระทั่งเพื่อนน้องเนี่ยก็มี Chicken Express นะครับ ที่เป็นน้องน้องไก่ขี่รถนะครับ ส่วนเอ่อ Secret กับ Super Secret รอบนี้นะครับ กลับมาขี่ข้าวปั้นอีกแล้วนะครับ ก็ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ส่วนตัวแล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้องแต่ละตัวเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ สำหรับใครที่จะหาเริ่มเก็บนะครับ เริ่มเก็บที่คอลเลกชันสองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ก็ ราคากำลังกำลังน่ารักอยู่นะครับ สี่ร้อย นิดๆนะครับ ยังไม่ถึง ห้าร้อย เอาละครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่วงต่อมานะครับ หลังจากกุมภาพันธ์ก็จะเป็นเทศกาลครั้งที่สองนะครับ เมื่อสักครู่เรามีคริสต์มาสกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลชมดอกซากุระบานนะครับ ช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง พอดีเลย สำหรับคอลเลกชันนี้ก็ชื่อว่า Cherry Blossom Cafe นะครับ Cherry Blossom Cafe เนี่ยคอนเซปต์เขาก็คือจิบน้ำชา จิบกาแฟชมดอกซากุระร่วงโรยลงมานะครับ ใครที่ชอบสีธีมขาวชมพูเนี่ยจะต้องชอบคอลเลกชันนี้แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสีที่หวานๆเลยนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือน้องกระต่ายนะครับ Secret เนี่ยไม่ได้ขี่อะไรนะรอบนี้ แต่ว่าเป็นอาจั่วนะครับที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กด้วย อันนี้คือ Secret นะครับ ส่วน Super Secret เนี่ยก็จะเป็นน้อง เค โอ แอล นะครับ ชื่อแบบเท่มากเลยนะ Key Opinion Leader นะครับผม ก็ ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ยังมีผมว่ายังมีหาซื้อได้อยู่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ทุกตัวผมว่าแบบน่ารักทุกตัวเลยนะครับ prop ที่มีก็เรียกได้ว่าแบบแม้กระทั่งเราจะได้บันนี่แจมไปเนี่ย ก็ยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ยคุ้มนะครับผม ต่อมานะครับ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ คอลเลกชันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันแรกๆเลยนะครับ ที่คนเข้ามาเล่นโซตอนกันเยอะนะครับ ก็คือคอลเลกชัน Dreamy Stage นะครับ คอลเลกชันนี้ก็จะจำลองเรื่องของ theater นะครับ เหมือนกับน้องกำลังเล่นละครเวทีอยู่นั่นเองนะครับผม คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ผมใช้คำว่า น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีความเวววาวด้วยบางตัว เพราะว่าโซตอนที่ผ่านมาเนี่ยงานมันจะเป็น สายด้านสาย matte จะเยอะ แต่ว่าถ้ามัมหมีสายงานวาวๆอย่างริโคเนี่ย มาชอบ Zoton เนี่ยก็จะเริ่มชอบ ที่คอลเลกชันนี้นะครับผม โอเคสำหรับ Secret กับ Super Secret นะครับ ตึงพอสมควรนะครับ คราวนี้ตัว Secret เนี่ยน้องชื่อ Dreams Come True นะครับ กลับมานั่งตกดาวอยู่บนก้อนเมฆแล้ว ส่วนน้อง Super Secret เนี่ยจะเป็นน้องผมน้ำเอ่อผมเหลืองอยู่ในชุดฟ้า แล้วก็มีผ้าปิดตาถือกระต่าย คาดผ้าปิดตาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เห็นว่าคอลเลกชันนี้คาดผ้าปิดตากันเต็มไปหมดเลยนะครับคอลเลกชันนี้ราคาน่ารักครับ หาซื้อไม่ยากเลย หาซื้อง่ายมากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเก็บแบบ complete collection เนี่ย ยกบล็อกคอลเลกชันนี้ไปก็เรียกได้ว่าเป็น nice deal นะครับผม โอเคครับ เดือนพฤษภาผ่านไปเข้าสู่เดือนกันยายนปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Ancient Travel นะครับ เป็นคอลเลกชันที่แบบนานๆเราจะได้เห็นโซตอนที่เป็นผู้ชายนะครับ ก็คือ คนไทยชอบเรียกท่านอ๋องนะครับ ก็คือ Highness คนนี้นะ นั่นเองนะครับคราวนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบจักรวาลเออเหมือนกับน้องจะไปท่องยุทธจักรจีนโบราณนะครับ ก็ ตัว Secret นะครับกลับมาขี่อะไรบางอย่างอยู่แล้วนะครับ ตัว Secret ก็นั่งอยู่ในช่อดอกไม้ แล้วก็ตัว Super Secret จะเป็นขี่กระต่ายก้อนเมฆนะครับผม คอลเลกชันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่หาง่ายมากนะครับในตอนนี้นะครับเพื่อนน้องมีแค่ สาม จุ่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้คำว่ายกบล็อกได้ตอนนี้ถือว่าโอเคเลยราคาน่ารักนะครับเอาละครับเสร็จแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าจะส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง กันด้วยคอลเลกชันที่เป็นมงคลนะครับผลไม้มงคลหรือ blessing fruit นะครับ สำหรับคอลเลกชันนี้นะครับต้อนรับปีใหม่พอดีเลยนะครับคราวนี้คนไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับก็น่าเสียดายตัว Secret กับ Super Secret เนี่ยก็อาจจะไม่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องนั่งในฝักถั่วกับน้องกีวีขี่สเก็ตบอร์ดนะครับตัวตึงๆก็น่าจะเป็นที่เขาหากันเนาะก็จะเป็นน้องกล้วยที่ชื่อบอกว่าสายมูอาจจะชอบนะครับที่ใช้คำว่ารวย rich นะครับแล้วก็มีน้องลูกแพรที่เป็น good luck แล้วก็น้อง Apple นะครับที่เป็นความสงบสุขนะครับคอลเลกชันนี้ก็หายกบล็อกไม่ยากเช่นกันนะครับผมใครเริ่มเก็บที่คอลเลกชันนี้ก็เรียกได้ว่าเจ็บตัวน้อยนิดนึงนะครับโอเคปลายปีแล้วพอปลายปีก็จะเกิดเหตุการณ์อีเวนต์ขึ้นมาอีเวนต์หนึ่งเสมอก็คือ Finding Finding Unicorn All Star นะครับนี่เป็น All Star ครั้งที่สองของค่าย Finding Unicorn แน่นอนว่าโซตอนของเรานะครับยังติดพรมแดงเข้าไปเดินกันอยู่สองคนด้วยกันคอลเลกชันนี้ชื่อว่า World of Card นะครับจะสังเกตได้ว่าธีมในคอนเซปต์ดีไซน์ออกมาจะเป็นลักษณะเหมือนกับน้องๆอยู่ในโลกของ Alice in Wonderland นะครับอยู่ในโลกของการ์ดเต็มไปหมดเลยนะครับแน่นอนครับว่าคอลเลกชันนี้ไม่แนะนำให้สุ่ม ไปซื้อตัวแยกดีกว่านะครับเพราะถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่ลิโค ชินวูและลุงบ๊อบหมดเลยนะครับ ถ้าคุณไปเจอไปแย่งจุ่มกับเขาเนี่ยจะเจอราคาต่อกล่องสูงแน่นอน คอลเลกชันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือ discontinue ไปแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นอาจจะเจอราคาที่ค่อนข้างโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ เรามาถึงคอลเลกชันล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Treasure Land ของโซตอนนะครับ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่คุ้มมาก ใครที่เริ่มเก็บโซตอนแนะนำให้เก็บที่คอลเลกชันนี้ แต่ว่ามีคำเตือนนิดนึงนะครับว่าตัวน้องอาจัวเนี่ยจะเป็นตัวน้องที่ขนาดไซส์เล็กกว่าน้องคนอื่นๆในคอก่อนหน้าๆนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณดูสิครับ ตัวธรรมดาเนี่ยขี่รถแพนด้า ขี่ถ้วย ขี่รถไฟ ขี่ช้าง ขี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ซึ่งโดยปกติไอ้การที่คุณจะมาขี่อะไรพวกนี้ได้เนี่ย คุณต้องได้รับเกียรติเป็น Secret นะครับ หรือ Super Secret เท่านั้นนะครับ แต่ว่าคอลเลกชันนี้น้องมี prop จัดเต็มเหมือนทุกตัวเป็น Secret กับ Super Secret เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มเก็บโซตอนคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันแรก นับว่าคุณเลือกได้ถูกต้องแล้วครับสำหรับ Super Secret Collection นี้นะครับ ตึงมากเลยนะครับ เป็นน้องโซตอนกับหมีสีชมพู ซึ่งแน่นอนครับหมีตัวนี้เราเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ ในคอลเลกชันเอ่อมอนะครับ ที่เป็นน้องใส่มัสคอตที่ที่สามารถถอดหัวออกมาได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับความรู้ของโซตอนในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คุณงานความดีทั้งหมดนะครับ ก็มอบให้กับศิลปิน แล้วก็พวกเราทั้งหมดทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนศิลปินนะครับ ให้เขาสามารถผลิตงานดีๆอย่างนี้ต่อไปได้ ถ้าใครสนใจอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้ คลิปนี้ยาวมากนะครับ ผมก็ใครที่ฟังจนถึงตอนนี้ได้ก็นับถือใจจริงๆ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดี